กับเช่นเคยในช่วงเทคนิคไอทีนะครับ วิธีเปิดปิด Chat Head ของ Messenger ในแอปพลิเคชัน Facebook Facebook เริ่มปล่อยฟีเจอร์ Chat Head นะครับของ Messenger ให้ผู้ใช้งานเอาไปใช้แล้ว เป็นทางลัดสำหรับการสนทนา Messenger ใน Facebook สำหรับวิธีการเปิดและปิดฟีเจอร์นี้ทำอย่างไรไปชมกันเลยนะครับสำหรับ Chat Head ของ Messenger ใน Facebook เป็นไอคอนของผู้ใช้ที่ทักข้อความโนนะครับมาในแอปพลิเคชัน Messenger และมาแสดงในแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับ เหมือนที่เราเคยเห็นในตอนแรกๆของ iPhone รุ่นแรกๆนะครับ หรือ Facebook ในเวอร์ชันแรกๆนะครับผมก่อนที่ต้องย้ายมาเป็นแอปพลิเคชัน Messenger นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Chat Head ตัวนี้จะเปิดใช้งานอัตโนมัติหากมีคนทัก Messenger เราในขณะที่ใช้งาน Facebook แต่สำหรับผู้ใช้นั้นสามารถเลือกเปิดหรือปิดฟีเจอร์นี้ได้ โดยที่เปิดแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ จากนั้นไปที่เมนู3ขีดด้านล่างนะครับ มันจะมีอยู่นะครับ จากนั้นให้เราแตะที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นเราก็เลือกตรงที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นก็เลือกหาการแจ้งเตือน Messenger นะครับ จากนั้นเราต้องการเลือกได้เลยว่าจะเลือกเปิดหรือปิดตามต้องการ หากต้องการเปิด Chat Head ให้เลือก Chat Head หากไม่ต้องการให้ใช้ Chat Head เลือกตัวอย่างข้อความ หากไม่ต้องการให้ Messenger แจ้งเตือนใน Facebook ให้เลือกปิดอนุญาตการแจ้งเตือน Messenger บน Facebook นะครับสวัสดีช่วงเทคนิคไอทีก็คงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมด้วยสวัสดีครับ